เราจะมาดูปลาซิวนะครับ เมื่อวานใส่ไว้ ใส่ไว้เมื่อวาน ตอนเย็นมาดูไม่ถูกครับ อันนี้ใส่ไว้เช้าเรามาดูครับจะได้ไหม นี่ครับ ไหนล่ะ โอ้มีตัวอยู่ครับ ดูอันที่สองนะครับผม รอลุ้นกัน วาบ มีไว้นี่ เงียบเงียบวะ มีสองสามตัวเอง น่าจะออกหมดครับ เช้ามาดูเห็นอยู่เยอะเลยครับ ดูหลังที่สามครับผม มันจะมีแต่มันก็ มีน้อยครับ มีน้อยแต่ไม่มีเยอะ เมื่อเช้ามาดูเยอะอยู่ครับ น่าจะออกได้ครับ ความคิดสร้างสรรค์ครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ดูรังที่สี่ครับ โอ้ตัวนี้ตายวะเข้าเยอะอยู่ครับแต่ตาย ตายครับ โอ้ นี่ออกมาข้างนอกด้วยครับ ตายครับผม เหยียบหอยเชอรี่ อันนี้เขาเยอะอยู่ครับโอ้ พอได้ลุ้นอยู่ ดูรังสุดท้ายกันครับผม พอได้ก้อยบ่ แต่มันก็เข้าเยอะอยู่ครับ เหมือนมันจะออกได้ฮะ นี่ มันตายเลยครับดูเข้า น่าจะออกได้ครับผม มีตายด้วย โอ้เยอะอยู่ครับ นี่ พอได้ก็อยู่ กินผู้เดียว นี่ครับผมผลงาน เดี๋ยวเก็บก่อนครับ พอได้ก้อยอยู่ครับ อือ นี่ครับ ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม